การที่ปีศาจแดงจะได้นักเตะอย่างไบรอัน เอ็มเบอโม่มาเสริมทัพนั้น ดูท่าจะยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับ พอล่าสุดสื่อต่างประเทศรายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดปัดข้อเสนอรอบที่ สอง จากทีมปีศาจแดงในการขอซื้อตัวเอ็มเบอโม่แล้วครับ ก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดได้มาเทอุสคุนย่าเข้ามาเสริมทัพจากวูฟแฮมตันโดยราคา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และเป้าหมายต่อไปของพวกเขาคือไบรอัน เอ็มเบอโม่ตัวรุกชาวแคเมรูนจากเบรนท์ฟอร์ดและได้มีการยื่นข้อเสนอรอบแรกไปที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on อีก สิบ ล้าน แต่ก็ถูกปฏิเสธไปนะครับแต่ถึงกระนั้นปีศาจแดงยังคงไม่ยอมแพ้ครับ เดินหน้ายื่นข้อเสนอรอบ สอง ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on อีก เจ็ดจุดห้า รวมแล้วเป็น หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ให้ทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้พิจารณา แต่ล่าสุดครับทาง Sky Sports รวมถึงเดวิดออนสตีนรายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ปัดข้อเสนอของแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง แม้ว่าตัวนักเตะเนี่ยจะแสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงครับ อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอโรมาโน่ยังรายงานเพิ่มเติมว่าแมนยูยังคงมั่นใจว่าจะปิดดีลนี้ได้ และยังคงเดินหน้าในการเจรจาโดยจะมีการปรับปรุงข้อเสนอใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นการเพิ่มโบนัสต่างๆ เพื่อให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้พิจารณาอีกครั้งครับ